สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการทำน้ำมันสมุนไพรต้นกระดูกไก่ดำนะคะ เป็นการสกัดสมุนไพรด้วยวิธีการทอดด้วยน้ำมันพืช เราจะใช้วิธีการทอดไฟอ่อนๆ เพื่อดึงสารสำคัญจากสมุนไพรให้มาอยู่ในน้ำมันพืชนะคะ ซึ่งประโยชน์ของต้นกระดูกไก่ดำตัวนี้จะช่วยในเรื่องบรรเทาอาการปวดเมื่อย คลายเส้น ลดปวด ลดบวม ลดอาการอักเสบ ปวดข้อปวดเข่า เราสามารถใช้น้ำมันสมุนไพรที่เราสกัดได้ เอาไปนวดแก้ปวดเมื่อย คลายเส้น คลายกล้ามเนื้อก็ได้ หรือใครที่ทำยาหม่องเป็นอยู่แล้ว เราก็สามารถใช้น้ำมันสมุนไพรตัวนี้ไปเข้าสูตรยาหม่องได้ค่ะ เราจะทำเหมือนกันกับสมุนไพรหญ้าเอ็นยืด สมุนไพรเสลดพังพรก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งอัตราส่วนของการสกัดสมุนไพรมันไม่แน่นอนนะคะ ให้เราสังเกตดูตอนที่เราทอดนะคะ ถ้าสมุนไพรมันอัดแน่นมันหนาแน่นเกินไป มีโอกาสที่มันจะไม่ติดกระทะ เราก็สามารถเพิ่มน้ำมันลงไปได้ แต่อัตราส่วนโดยประมาณแล้ว ถ้าสมมติว่าใช้สมุนไพรประมาณ 1 กิโล น้ำมันพืชก็ประมาณ 1 ลิตรถึง 2 ลิตร บางทีก็อาจจะใช้ประมาณลิตรครึ่งอะไรประมาณนี้ ให้เราสังเกตดูที่งานมากกว่า สมมติว่าสมุนไพรจะติดก้นกระทะใช่ไหมคะ เราก็เพิ่มน้ำมันลงไปได้ สังเกตง่ายๆให้ท่วมตัวยาก็เป็นพอ แล้วเวลาที่เราทอดเนี่ย อย่าให้มันติดกระทะ ต้องคนบ่อยๆ ประโยชน์จากต้นกระดูกไก่ดำนะคะ บรรเทาอาการปวดเมื่อย คลายเส้น ลดปวด ลดบวม คลายกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดข้อปวดเข่า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ในตัวอย่างนี้ใช้ใบกระดูกไก่ดำ150 กรัม ต่อน้ำมัน ใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้น้ำมันคาร์เนชั่นก็ได้ อัตราส่วนของน้ำมัน 150 ถึง 200 กรัมนะคะ นำใบสมุนไพรไปล้าง แล้วก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ จึงนำมาปั่น หรือจะใช้วิธีการตำด้วยครกก็ได้ค่ะ อัตราส่วนน้ำมันต่อสมุนไพรแต่ละชนิดไม่เท่ากันหรอกค่ะ ความหนาแน่นของสมุนไพรแต่ละตัวจะไม่เท่ากัน ให้สังเกตดูน้ำมันท่วมสมุนไพรก็เป็นพอนะคะ หากน้ำมันมากไปความเข้มข้นของตัวยาก็จะน้อยตาม จะใช้น้ำมันมะพร้าวหรือว่าจะใช้น้ำมันคาร์เนชั่นก็ได้นะคะ ส่วนตัวลี่ใช้น้ำมันคาร์เนชั่น อันนี้เป็นสมุนไพรประมาณ 150 กรัมนะคะ ต่อน้ำมันใช้ได้ 150-200 กรัม ยกขึ้นตั้งเตาเราจะใช้วิธีการทอดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ จนกว่าสมุนไพรจะกรอบ อย่าให้ไหม้ติดกระทะ หมั่นคนเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกลี่ก็จะเร่งไฟให้มันร้อนก่อนนะคะ พอมันเริ่มเดือดเราก็จะลดไฟอ่อนๆ เคี่ยวสมุนไพรด้วยไฟอ่อนๆนะคะ จนกว่าสมุนไพรมันจะกรอบ สังเกตดูนะคะ อย่าให้มันไหม้ เราจะต้องไล่ความชื้นออกจากตัวสมุนไพรออกให้หมด จึงจะสามารถเก็บน้ำมันไว้ได้นาน จะได้ไม่มีกลิ่นหืนของน้ำมัน การทำน้ำมันสมุนไพรหรือที่เรียกกันว่าสารสกัดสมุนไพรในรูปแบบของน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นว่านเอ็นเหลือง หญ้าเอ็นยืดหรือว่า ไพลสดเนี่ยก็หลักการเดียวกันนะคะ แต่ถ้าสมุนไพรที่แบบเป็นหัวเนี่ยอย่างไพลสดส่วนมากก็จะหั่นเป็นแว่นๆเป็นชิ้นบางๆนะคะ ก็ทอดด้วยไฟอ่อนๆจนกว่าสมุนไพรจะกรอบ อันนี้เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะตั้งพักไว้ก่อนให้น้ำมันเนี่ยมันเย็นก่อนนะคะ แล้วก็นำไปกรองด้วยผ้าขาวบาง น้ำมันที่ได้เราก็จะเก็บใส่ขวดสีชานะคะ หรือว่าขวดทึบแสง จะได้ช่วยคงสีกลิ่นของสมุนไพรให้เก็บไว้ได้นานๆ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำน้ำมันสกัดสมุนไพร เพียงเท่านี้เราก็ได้น้ำมันสมุนไพรไว้เข้าสูตรยาหม่องของเราแล้วนะคะ ก็ไปลองทำตามได้เลยจ้า